2020 ครับผมอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้จากแหลมฉบังเลยนะครับผมเดินทางมาเพื่อท่อหน้าเพลา และ ที่เดิมใบสปอร์ตและออกท้ายไปไดนี่ทำไมผมบอกว่ามันท่อหลายใบจังเลยนะครับเพราะว่าท่อ T.O.D สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับผมคันนี้ใส่ท่อออกท้ายไปไดไปชุดเดียวแต่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นกลางลำได้ไปเป็นหน้าเพลาได้เพราะอะไรครับเพราะเราแถมชุดนี้ครับผม นี่นะครับ เป็นท่อนสวมหน้าเพลานะครับลูกค้าเหมือนกันได้3ชุดในชุดเดียวเลยนะครับผมได้ออกท้ายไปได้กลางลำได้ออกหน้าเพลาด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมนี่แถมฟรีกันไปเลยมูลค่า450 บาทนะครับผม นี่ให้ดูความสวยก่อนนะครับ ยาวมาจากหลังเทอร์โบเลยนะครับสแตนเลส304 พรีเมียมเกรดสั่งผลิตมาโดยเฉพาะสำหรับทำท่อไอเสียโดยเฉพาะเลยนะครับขนาดความบางทุกอย่างนะครับผม คิดและคำนวณมาหมดแล้วนะฮะอันนี้ใน 2020 นะครับผมคันนี้พี่เขาใส่ชุดโปรค้ำหลบป้ายไปด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงสักนิดนึงครับช่างเบียร์ โอเคประมาณนี้นะครับมันก็จะใสๆแบบนี้นะครับสำหรับท่อ T.O.D นะครับผมของเดิมเก็บกลับให้เรียบร้อยหมดเลยทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับน็อตทุกตัวอะไรทุกชิ้นเก็บใส่ถุงให้ครบทุกอย่างวันหนึ่งอยากกลับมาใส่เดิมไม่ต้องหาอะไรแล้วนะครับเราเก็บไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมดูด้านล่างนิดนึงนะฮะ นี่นะครับผมระบบไมโนล็อกนะครับมีสปริงเกี่ยวแบบนี้เราสามารถถอดสปริงตัวนี้แล้วสวมท่อนสวมหน้าเพลาเข้าไปเป็นกลางลำได้ ไปเป็นหน้าเพลาได้ตลอดเวลาเลยนะครับนี่หน้าเพลาแล้วก็มาถอดตรงนี้นะครับผม นี่สปริงก็เลือกคัดสรรมาแล้วอย่างดีสามารถถอดเข้าถอดออกได้หลายรอบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวนี้สั่งต่างจังหวัดที่ 3,990 บาทนะครับแต่ถ้าเข้ามาติดตั้งที่ร้านก็อยู่ที่ 4,500 บาทนะครับระยองบ้านฉางปลวกแดงใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ T.O.D Service Mile สวัสดีครับ